เออเอาไป เพิ่นว่าเพิ่นพ้อดอกใหญ่แต่ว่าเฒ่าแล้วว่าซั่น เอาใส่เบิ่งดูมันว้าย ผัวมาเจิดขี้คาง อ้าวมึง ตกใจเบิด เบิ่งอย่าอ่อนอัวทั้งลูกทั้งผัว กำลังเก็บเห็ดม่วนๆเมือง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สมพรค่ะ สมพร เย้ เจอกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้สมพรเข้าป่าค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้เข้าป่าค่ะ มาหาเห็ด มาหาเสบียงค่ะ มื้อนี้ก็เบิ่งค่ะ แดดออกค่ะ อากาศดีค่ะ แล้วก็บ่หนาวปานใด สมพรก็เลยแบบอยากเข้าป่านะคะเพื่อนๆ มันก็จะปลายฤดูกาลของช่วงฤดูกาลเห็ดแล้วค่ะ แต่ก็มาเลาะมาหยังเบิ่ง โอ้ย มือกะสั่นเด้อ อันมือหนึ่งก็ถือคุค่ะเพื่อนๆ เบิ่งเด้อ มือหนึ่งก็ถือคุค่ะ ติดตามสมพรมาค่ะ ว่ามื้อนี้สมพรจะได้เห็ดบ่จ้า ไปจ้าเพื่อน ไปกันเลยจ้า พ้อละจ้า เฒ่าค่ะเพื่อนๆ อ่ะ อุ้ย ดอกนี้เฒ่า อ่ะ ไปเดินต่อ ไปหากันอีกจ้า ไป โอ้ย พ้อละจ้า นี่ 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 สมพรสิมาเอาเห็ดเนี่ย เห็ด นี่ นี่ เห็ดดำขาส้มนี่เด้อ น่ะ ช่วงนี้มันกำลังเกิดหลายเด้อ จ้า นี่ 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 เก็บไปจ้า ดอกกันใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ไอ้ 2 อาทิตย์ก่อนสมพรก็เข้ามาอยู่จ้า แต่ว่าดอกมันบ่ทันได้ ไอ้ ดอกมันทันได้ใหญ่ได้บานปานนี้ มันกำลังตะมุตะมิ อันนี้มันเริ่มใหญ่แล้ว เห็ดเผิ้งหลายเด้อค่ะ เห็ดเผิ้งนี่สมพรกล้องบ่ได้จับนี่อย่างหลายเด้อค่ะ แต่ว่ามันบานเบิด มันเลยเวลามันแล้วน่ะ มันบานเบิด มันเฒ่าเบิด แต่ถ้าสมพรเข้าป่างวดนี้เก็บงวดนี้ก็สิเอาแต่ดอกตุ่มๆค่ะ คันหาได้ก็ได้ หาบ่ได้ก็แล้วไปค่ะ เพราะว่าสมพรมาเอาเห็ดดำจ้ะ นี่เด้อ ตะมุตะมิ ไปจ้า เพิ่นเด้ เพิ่นว่าเพิ่นพ้อดอกใหญ่เพิ่นเด้ เออ เอาไป เพิ่นว่าเพิ่นพ้อดอกใหญ่แต่ว่าเฒ่าแล้วว่าซั่น เอาใส่เบิ่งดูมันเฒ่าขนาดใด
Das nur mit meiner Sense.
โอ้ เฒ่ามาก วินเซนต์เอามือหนูมา พู้นน่ะ บักใหญ่หนึ่ง มาซ่าค่ะ แต่ว่าบักเฒ่า
ใหญ่กว่ามือฉันอีก
โอ้ ฮะนะ โอ้ ใหญ่กว่ามือวินเซนต์อีก นี่ไง เบบี้มัน
ใหญ่เท่าหัวฉัน
อ่ะ ไปต่อจ้า
มันใหญ่เท่า
อ่ะ พอแล้วค่ะ เบิ่ง เออ โอ้ หัวหลุด เออ ถ้าได้ดอกจังเสีย มันพอได้อยู่ เออ หัวหลุดกระซ่างมันอะ นี่ได้แล้ว ถ้ามันหลายอยู่เด้ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้มาเลือกเอา มาเลือกเอา หลายเท่า ไปต่อ นี่ นี่ Guck mal. Besser.
Kann man nicht essen.
Okay. Aber so streng. โอเค นิมิต ไป ไปต่อจ้า น่ะ อู้ อันนี้ก็ดอกใหญ่หลายหลายจ้า แต่ว่ามันใกล้จิเบิดฤดูเห็ดเพิงแล้วน่ะแล้วแบบสภาพเห็ดแต่ละดอกน่ะ มันมีแต่แบบเสียจ้าเดี๋ยวมื้อนี้สมพรก็สิมาเลือกเอา อันใดพอเอาไปกินได้ก็เอาไปค่ะ แต่ว่าเป้าหมายสมพรก็เป็น เห็ด ส้มขาดำค่ะ เห็ดดำขาส้มเออ พูดผิดอ่ะ อ่ะนี่จ้ะพุ่นน่ะย่างขึ้นไปพุ่นน่ะย่างหลายเลยเห็ดเพิง แต่มันก็มันเฒ่าแล้วน่ะ เอาไปต่อจ้าไป อ่ะนี่ โอ้มาเป็นไอ้นั่นเลย อ่ะนี่ อ่ะ หมายสมพรมาพ่อแล้วจ้า นี่นี่เด้อพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เป็นทางเลยจ้าเห็ดดำขาส้มจ้าพุ่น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  พุ่นพุ่นพุ่นโอ้อะ มาฮอดพอหมู่หนึ่งกับบ่ต้องย้ายไปใส่ค่ะ นั่งเก็บจนละวิ่งเลยค่ะเอามาค่ะเพื่อนๆ มาเก็บซอยสมพรนะจ้า เอาเสียงนกหยังออก เออ เสียงนกหยัง ขอเห็ดเด้อ เออ <laughs> กำลังบานจ้ะ มาพ่อมองมันไว้แล้วนะ แล้วตอนนั้นมันดอกน้อยๆอยู่ เริ่มบานแล้ว จะกระนกหยังมาห้องเครื่องหัวสมพร ไปแล้วไปแล้ว โอ้ ต้องง่ายหน่อย ทางฟินแลนด์เนาะฟินแลนด์นะคะสวีเดนเนาะโอ้ยสะออนดอกเห็ดเพิ่น กันแนวเดียวกันนี่แหละจ้ะแต่ว่าดอกเห็ดบ้านเพิ่นอย่างมาดอกใหญ่ดอกบานอลังการ สมพรได้พ่อนี่ก็ถือว่าดีใจแล้วค่ะ ดีใจดีใจแล้ว <laughs> ก็ต้องว่าดอกน้อยดอกใหญ่ดอกมีให้เก็บนี่กับบุญแล้วจ้ะ ไปฟังคุณ อุ้ย คุณน่ะอู้ คุกมัน โอ้อันนี้ได้ได้เห็ดเพิง <laughs> เข่าแล้ว นี่ได้เห็ดเพิง ได้เห็ดเพิงดอกหนึ่ง แต่มันแข็งอยู่ นี่อีกดอกหนึ่งโอ้ยห้อยไผ่ไม่เหยียบ อู้ ห้อยไผ่ไม่เหยียบแล้วเนี่ย เห็ดเพิง อุ๊บละ อู้พูดอะพูดอะพูดอะ อย่าเพิ่งมานะฉันเก็บเห็ดก่อนเดี๋ยวเธอจะมาเหยียบเห็ดดอกเห็ดฉัน ฉันจะเอาดอกเห็ดอันเนี้ยเนี่ย Papa hat gefunden. เนี่ยดอกมันน่ารักเชียว Ja, genau. Aber mag nicht. Ich bin diese. Oh, danke.
Mama, hier.
เลยดอกเดียว Gib, danke.
Tausend Stück schneiden.
นี่ Ich bin diese.
Hier. So.
Ja, danke. มาเก็บใส่ข้าวผัดอร่อยนะจ๊ะ ให้สมพรลอง ใส่ข้าวผัด ผัดใส่ข้าวผัดนะ แล้วก็ปนใส่ปลาทูเด้อ แต่ลองเบิ่งดอกว่า แต่สมพรลองแล้วมันแซ่บ แล้วเราไม่ถ่ายรูปล่ะ ไม่ได้ถ่ายรูปไว้เลย โอ้ ว้าวแล้ววันนั้นเรามามันดอกเล็กๆนะลูกเนาะ
Hä?
วันนั้นมา
Papa? Hier, hier, hier.
โอ้ตังค์
Drei Stück. Drei Stück.
กี่ดอก
Drei Stück.
กระลา
Vier. Papa?
พาลูกมาเที่ยวป่าจ้ะ มาไว้อยู่แต่บ้านกันไหน เอามาสูดอากาศนะ นะดูสิ อันเอ้าเห็ดเพิงโอ้เช้าแล้ว ค่อยๆเก็บ โอ้ย ค่อยๆเล็ม ดูดิ มันบานนะ โอ้ย อ่ะ อุ้ย โอ้ยลายลายอ่ะ เป็นจุ่มเป็นจุ่ม เบิดจุ่มกันย้ายไปก็เป็นจุ่มเป็นดอนเป็นดอนอีกก็เอิ้นว่าเป็นดอนเนาะ เห็ดเป็นดอนดอนเป็นเวิงเวิงเนาะ <laughs> มวนหลาย มาเด้อจ้า เห็ด บ้านเมียงหมูคนใดไว้อะ บ่มีเก็บกับมาเก็บน้ำสมพรเด้อ มองพื้นที่สมพรก็ พอได้เก็บอยู่จ้า นี่ เริ่มได้หลายแล้วจ้า เสียงพ่อลูกกันได้ปลา ไปทางใดแล้วเด้อ ยายหลายๆจ้า เบิ่งเด้อ โอ้ย ไปใส่มาละ แม่เปิดกล้องอยู่เธอ เมื่อกี้นกมานกอะไรไม่รู้มันร้องบนหัวมามาน่ะ ว้าย หัวมาเจิดขี้คาง อ้าว ตกใจเบิดเบิ้งอย่าอ่อนอัวทั้งลูกทั้งผัว กำลังเก็บเห็ดม้วนๆเมืองโอ้ยเนาะ อีครับไปค้ำไหมล่ะ
ยังไม่พับ
เหยียบเห็ดค่อยเละเบิดพ่อกับลูกมึงอุ้ย อันพามากับ มึงนี่เซน มึงมันกินได้เลย มันไม่ได้ย้ายไปไหนเลย ป๊าป๊าดูอะไร ไม่ อย่าเสียงดัง ดูดิ อันนี้มันเป็นกอเลยอะ ยุมเอายุมเอา เป้าเวลากันหน่อย เอาไปดู
เหยียบเห็ดฮ่าฮ่า เหยียบเห็ดที่กินได้
อย่าเหยียบนะสงสาร
แต่ฉันเหยียบแล้ว
มันอยู่ใต้ต้นมอสนะขามันยาว
โอ้ no
อันไหนไม่เกิดดอกเดียวๆน่ะมันจะดอกใหญ่ โอ้ยเก็บช่วยแม่หน่อย เนี่ยดูดิ ค่ะนี่ค่ะผลงานของสมพรเมื่อนี้ค่ะนี่ เห็ดเพิงได้นิดน้อยค่ะเพื่อนๆมันเท่าเบิดถามว่าได้กินบอกก็ได้กินอยู่ค่ะเพราะว่าอันก่อนอัน2 อาทิตย์ก่อนก็ได้มาเก็บเห็ดเพิงแต่ว่าสมพรไม่ได้เห็ดคลิปแค่นั้นเองค่ะแต่เป้าหมายสมพรก็คือมื้อนี้เห็ดส้มเห็ดดำขาส้มค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะผลงานนี่ได้เกือบครึ่งคู่ค่ะแต่ว่าเอาแค่นี้ค่ะเอาไปแค่พอกินค่ะแต่ว่าตามจริงมันมีหลายอยู่ค่ะโอเคนะคะค่ะก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามเข้ามาดูชีวิตของสมพรนะคะในแต่ละคลิปในแต่ละครั้งนะคะก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายชื่อเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายค่ะ
Bye bye.